สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาต่อกับ ollie แบบเคลื่อนที่นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะผม ปรับ ollie ใหม่นะครับ ฝึก ollie ใหม่นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาให้ดูว่าเออ ollie ของผมเนี่ยมันใช่หรือยังนะครับ ต้องบอกว่าเออมันใช้เวลาในการฝึกพอสมควรเลยนะครับ แบบมันไม่ได้แบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับการเอ่อ ollie ในสเก็ตนิ้วเนี่ยโอเคมาดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าของผมเนี่ยมันทำถูกหรือยังนะ เป็นยังไงบ้างครับกับการ ollie ของผมนะครับ ผมโดยส่วนตัวนะผมคิดว่ามันน่าจะ <laughs> ใช่แล้วนะ ผมว่ามันก็น่าจะเหมือนกับคนอื่นๆแล้วนะ เพียงแค่ว่าเออมันยังดูแบบไม่ สมบูรณ์เพราะว่ามันไม่คล่องเท่านั้นเอง แต่ว่ามันดูดีจากเอ่อตอนที่เราแล้วมา ถ้าใครได้ติดตามชมนะที่ผมฝึกแรกๆมันเลยนะครับ และอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่แบบปรับใหม่คิดว่ามันใช่แล้วแหละ ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับ ว่ามันเออมันใช่หรือเปล่านะสำหรับ ollie fingerboard อันนี้นะครับ เวลาผมฝึกไปเรื่อยๆนะ มันก็จะมีแบบเออบางทีก็แบบฟลุกติด kickflip ด้วยนะครับ แต่ก็ว่านานๆทีมันติดแล้วนะไอ้ท่า kickflip เนี่ย แต่ก็พยายามจะทำมันแหละ แต่เวลาจะพยายามปุ๊บ เหมือนเอ่อ ollie มันเพี้ยนนะครับ มันหายไปนะก็เพราะว่า ollie ผมเนี่ยมันยังไม่คล่องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็ผมเนี่ยจะพยายามฝึก ollie เนี่ยให้มันคล่องกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็จะพยายามฝึกท่า kickflip ต่อ เดี๋ยวผมมาเพิ่ม ท่า kickflip ดูแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ามัน จะได้หรือเปล่า แต่คิดว่ามัน ไม่น่าจะได้นะ มามาลองดูแล้วกันนะครับ อืม ไม่รู้ใช่แบบนี้ โอเค มันก็ได้ประมาณนี้นะ อย่างที่บอกนะครับ มันเวลาทำปุ๊บมันก็จะลนๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยยัง ยังตั้งท่า ollie ไม่ค่อยแม่น ไม่ค่อยคล่องนั่นเอง เวลาจะ เวลาจะไป คือแบบมันก็ยากที่จะติดอะนะ เออ แต่มันก็แบบต้องใช้เวลาจนกว่าแบบจะคล่องถึงจะแบบ เออ ค่อยๆ control ได้บ้างนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆฝึกไปนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะมาฝึก ollie ให้มันคล่องกว่านี้นั่นแหละอย่างที่บอกนะครับผมนะครับ ช่วงนี้ผมก็ฝึก fingerboard ไปยาวๆนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้า อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะ บ๊ายบาย โอเค ollie ต่อไปนะครับทุกๆคนสู้ๆ